สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูแก้วสารพัดนึกกันนะคะ ต้นนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไม้มงคลค่ะที่ว่า ขอหวังสิ่งใดนะคะ ก็จะได้สมดังปรารถนาค่ะ ลักษณะใบนะคะก็จะเป็น ใบคล้ายๆ หน้าม้านะคะ เหมือนเห็นไหมเหมือนหน้าม้าไหมมีหูแล้วก็ นะคะ เส้นใบนะคะชัดเจนมากค่ะ แล้วเวลาที่ เขานะคะ เกิดใบใหม่เนี่ยก็คือจะใบเป็นมันสวยนะคะ การบำรุงเลี้ยงนะคะชอบอยู่ที่ร่มรำไรค่ะ นี่ข้างในนะคะ จริงๆแล้วเป็นต้นไม้ที่ทนนะคะ ถ้าไม่โดนเชื้อราเนี่ยสามารถอยู่ได้นานมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่อยู่ได้นานเพราะว่าไม่มีเชื้อราค่ะรดน้ำป้องกันเชื้อราไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นต้นไม้ตระกูลบอนนะคะ จะเห็นว่า ใบที่ออกใหม่เนี่ยจะ เงาสวยนะคะ ลายเส้นเนี่ยชัดเจนมากๆเลยค่ะ เชื่อกันว่านะคะขอหวังสิ่งใดนะคะ ให้มาอธิษฐานขอนะคะ ก็จะสมดังหวังค่ะ ถ้า ตอนนั้นเขางามนะคะ ก็คือเหมือนเราจะสมความปรารถนานะคะ นี่ค่ะ ข้อสำคัญนะคะก็คือพวกเชื้อรานะคะ จะทำให้ต้นตายค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นเล็กๆเขานะคะ ก็เกิดแทงหน่อขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีเชื้อราเนี่ยอยู่ได้ทนนานมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแก้วสารพัดนึกค่ะ สวัสดีค่ะ